ประกอบด้วยท่านเจ้าคุณอุบาลีคุณอุปมาจารย์เป็นชาวอุบลเหมือนกันหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นล้วนแล้วแต่เป็นชาวอุบลทั้งหมด ชาวอุบลเนี่ย หลวงปู่เสา ท่านเป็นผู้บุกเบิกการประพฤติปฏิบัติการกรรมฐานหลังจากที่หายสาบสูญไปนานมาก แต่ว่าในสมัยปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีสถานที่ที่รวบรวมประวัติของหลวงปู่เสาเลย เพราะฉะนั้นสถานที่เนี่ยจะเปรียบเสมือนหนังสือบันทึกเหตุการณ์ทั้งหมด ว่าที่มาที่ไปของคณะ ของหลวงปู่เสาเนี่ยที่เป็นสัญลักษณ์ของ ชาวเป็นคนอุบลเนี่ยควร ครับ ทีนี้ จังหวัดอุบลเนี่ยชื่ออุบลก็คือบัวขาว ในฐานะที่เป็นสถาปนิกเนี่ยพยายามที่จะหาเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับอุบลราชธานี การใช้สัญลักษณ์ดอกบัวขาวเนี่ยมาใช้ในการสร้างเจดีย์เรียกว่าเจดีย์นะฮะเจดีย์ตัวนี้ ดอกบัวขาว เวลาเราคิดเรื่องการก่อสร้างตัวเรื่องการออกแบบตัวนี้การใช้สัญลักษณ์ดอกบัวเนี่ย เอามาเพื่อเน้นให้เห็นว่า หลวงปู่ขาวเนี่ยเป็นชาวจังหวัดอุบล
หลวงปู่เสา
หลวงปู่เสาเนี่ยเป็นชาวจังหวัดอุบลนะครับ
ตอน
แล้ว
ท่านนั่งอยู่นี่ ธาตุ